มาก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมากับเอกต่ออีกแล้วตอนนี้อยู่กับคุณนามิดะนะ ในที่สุดเราก็ได้มาเจอตัวเป็นๆกันสักที
ใช่ หลังจากที่อยู่ในดิสกัน
นะ ติดโควิด ติดโควิดกัน
ใช่
มาเป็นการเจอกันระหว่าง ชาโดวเชด กับ
<laughs> อัศวินเวทมนต์
อัศวินเวทมนต์นะมาดูว่าเป็นยังไง นะครับ
ใครเริ่มก่อนอะไรยังไงดีลูกเต๋า
เต๋ามา
โป๊ะผมเริ่มก่อนแล้วกัน
โอเค
คนชนะเริ่มก่อนอุ้ย ขาหลุดนอกจอเริ่มเริ่มของผมโดร
เล่นเลยตามปกติอะ
โอ้ยี่มือ
มือกุระเบิด
ชาจัว
ยีล้อนะ
อย่าตัดเวทผมไหมนี่
ไม่ตัดไม่ตัด
เสิร์ชทำอะไรไหม
ไม่
หา monster ที่มีคำว่าซิงกับไอเทมอัศวินเวทมนต์อย่างละใบ
เอาเลย ได้ข่าวว่าโหดเด็กนี้
ซิง ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ก็มา
โอเค คุณไม่รับ penetrate เว้ย
ใช่
ไอ้ยะจบแล้ว
แต่คุณแห่หนัก แต่ผมตีสองที
แต่คุณจับเลดออลบอร์ดผมก็นิ่งแล้วนี่
โอ้
สวมใส่
มา
คอบาดี้คอกาแคทชาร์จจัว
บัดดี้พัฒนาว่ะ
ชาร์จ จัว
ถ้ามีอะไรอ่ะมีติดไปอื่นอ่ะ
ถ้ามีอัศวินเวทมนต์ใบอื่น
เนี่ยติด
ได้ชาร์จได้จัวกาแคทอีกไว้ชาร์จจัว
โอเค โอ้เดี๋ยวว่า
ไปเลยซิงค์
อ่ะ ตัวใหม่เนี่ย
ใช่ตัวของ CBT จ่าย2เกต2ใบบนสุดเข้าสู่
ตีหนักตุ้มตาม
ใบที่ 3แล้ว
ไม่ทำเล่นไปเลย
โอเค รอเหแล้วกัน เฟรมคอยเทส
ทำอะไรอ่ะ
ไล่ได้หากมีอัศวินเวทมนต์บนสนามชาร์จ2เกตฮิว2เลือด
โอเค
เทคซิงไล่เวทไฟ 3,000 อบอด
โอเค
มีเวทอะไรในหลุมบ้างไหมอ่ะไอ้ยา บวกให้ 3,000 อบอแบบนี้จะได้อะไรอยู่ มี 6,000 อยากได้เยอะกว่านี้อ่ะ จำใจแล้วกัน
กี่ขี้อ่ะ
แอคแท็กเฟส
มากี่ขี้
2ครีสกิลเมื่อดีโม่ท็อปติดไฟเอาขึ้นมือยิง1เลือด
รับไป เออ
จบเทิร์นแล้ว
เอาเดินรอ จะรอดไหมนี่มือแบบนี้ตายตายตาย
ต้องรอดแหละจริง
ชัดเหรอ ตัดไหนไหนวัน
ไหนวันเหรอ ไม่อยากให้จั่วเลยอะ
โอ้ยยอก็มีตัด
ใส่ใบเดียวแท้ๆขึ้น
อาเซตเฮ้ยร่วง
เฮ้ย
ไล่นี้ ก็โซเฉดหนึ่งใบได้ชาร์จจั่ว
เอาคนไล่ไปนั้นใช่ไหมผมไล่นี้สวนนะชาร์จ2บวก
โอเค
3,000 ออบอร์ดแล้วถ้ามีไฟแตกต่างกัน3ใบในหลุม มีแตกต่างกันหยิบไฟ1ใบขึ้นมือที่เป็นเวท ซิงแชร์ 3,000 กลายเป็นแชร์ 6,000 ออบอร์ด
จั่วอีกใบ
อย่าในวันอีกแล้วเหรอทำไมขึ้นบ่อยอ่ะเชิญ
ไหนวันอีกแล้ว มีสองใบ ลำบากแล้ว
ขออ่านเทคหน่อย
ฮะ
เมื่อเริ่ม attack phase เลือกมอนอ๋อโอเค
พอเลย
เสือ
เดี๋ยวเอาไอ้แท็ก
attack phase อย่างนั้นอ่ะ
จะใช้เทคแล้ว
ประกาศเทคเนาะเดี๋ยวผมขอดูก่อนมีไฟกี่ใบในหลุม1 2 3มี4ใบผมจ่ายแค่เกรดเดียว บึมบึม
บึ้มบึ้ม บึ้มบึ้ม กดเทคมากันโลกนะโดนไปเนาะไปหมด
เข้าโซ
อันนี้ไปหมดเลย
ไงต่อจบ turn ไหม
จบเลย
เข้า turn draw
เพราะ control ดีมาก
อายะ charge and โซโล่ เมื่อเริ่ม main phase เด็กคนนี้ทำงาน
อือฮึ
ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบ
อืม
ทิ้งหยิบ ไปเลยสิงล่างเล็ก
อือฮึ
2ใบบนสุดเข้าโซนี้ ลายบวกพาว6,000เอาบอร์ด
อืม
จัวหนึ่ง คนนี้บวกอีก6,000บวก12,000เอาบอร์ด
อืม
ชา2ยู2ทำอะไรไหม
ชาร์จสองคือสอง อ่ะเกรดเลือดมาสองใบนี้นอนหน่อย
อายะ เลดโอเคได้ เงี้ย อายะเขาเลดวันนี้เลย
เอา
ไม่ต้องยิงเขาแล้ว battle
แล้วโท
คนนี้เมื่อเริ่ม battle ถ้ามี power 12,000หรือมากกว่า
อันนี้ทำอะไรได้อะ
counter act งัดเพื่อนที่มี power 9,000 หรือมากกว่า
กี่ตัว
ได้แค่เธอตัวเดียว
โรเดลเทิร์น
เธอละครั้ง
โรเดลเทิร์นแต่ละครั้งเอามา
คนนี้แชร์ อันนี้แชร์ double all board เมื่อเริ่ม attack phase อันนี้แชร์ตลอด บวกคีบวกเพนตีห้ามลด
อ๋อโอเค
3 3คีห้ามยกเลิกห้ามลด
สามขีห้ามยกเลิกห้ามลด ห้ามยกเลิกห้ามลดอ่ะสาม
เยอะสุด 1 2 3จบการต่อสู้ทำอะไรไหมงัด
no no no
ห้ามยกเลิกห้ามลด
ห้ามยกเลิกห้ามลด ห้ามยกเลิกห้ามลด น่าจะตายแล้วแหละจังหวะนี้
3 คีบอดีคนนี้มันแจก
คิดพอดี
การตีเดียว
ตายตายตาย
ไม่สามารถถูกลด
โดนตัดเกมต้นเกมอ่ะ
โอเค
เป็นนี่รับนับไปก่อนนะเราดูเกมถัดไป
เฮีย ว่าทำไมคนเล่น Shadow Chain น้อยมันไม่มีตัว search
มันหายาก
เดี๋ยวชุดหน้าตัว search ก็มาแล้วนี่ไม่ใช่ CP แต่ว่า SP อ่ะ
อีกนานอีกนาน
SP ยังไม่มานี่ตัว search ตัว search อีกสักพักก็แหละตัว search ไอโจ
มันตั้งช้า
เดี๋ยวว่า
มันขัดกูทุกดอกไงฟาร์มยังไง
<laughs> ขอโซ
มากลับมากับที่สองใหม่อีกรอบ
ตานี้เอาใหม่มา
มา
เกม2
มา นั่นแหละ
5 6 5นี่แหละมหาเวทของแท้
มาโอเคพี่เริ่มก่อนนะ
เชิญ
รอ
สงครามมหาเวท
ใช่สงครามมหาเวท
ใช่เวทเต็มมือเลย
เวทเต็มมือมีแต่เวท จัดรอ ตัดมา
เชิญ ไม่ตัดแล้วไม่ขึ้นเลย
โอ้โหแบกรถไปแล้วลูก หนึ่ง สองอะไร เดนเตอร์ไลท์
ทำอะไรได้ เวทแต่นรก
เอา
มอนเข้าเกตอ๋อหรือลงดอกก็ได้ฮิวหนึ่งโอเค
มอนเจ็ด เข้าเกต หรือลงดอก ตัดนะ เอาคนนี้
โอเคโอเคโอเค
โอเคดีกว่าช่วงแรก
อ่ะฮิว
ได้ไลท์หนึ่ง
ฮิวไว้แล้วฮิวแล้ว
โอเค เซตทำไรโบ
เชิญ
เซตทำไรโบ
โว้
เริ่มมา
เชิญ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 
โอเคไปที่พอ
เรียบร้อย จะไหวป่ะเนี่ย
มา
นำเวทไหม
เราเวทช่วงดรอปเนาะ
นำเวทดิ
เวทเตอร์ไลท์นั่นแหละเมื่อกี้อ๋อในมันก็ได้
นำเวทนำเวท
เวทเข้าโซจาก2เกต เดคอร์ด
เขาได้ล้อขึ้นมือแล้วเหรอ
มาร์อะไรที่ก็ทิก
เอาเวทใช่ไหมมันบอก
โอ้ what the fuck
นำเวทหนึ่งใบจากดอกเข้าโซชาโดว์เชดและนำการนี้เข้าโซ
ใช่
หนาเกิน
ประเด็นก็คือลอสอยู่ในดอก2ใบ
แล้วคุณหยิบล้อเข้าโซได้
ใช่ โอเคเอามาแอคแท็กแอคสกิลตัวนี้
ยิงหนึ่งใช่ไหม
เข้าโซยิงหนึ่งแล้วก็ใบนี้ใบบนสุดเข้าโซ
เราโซขึ้นมือ
เอาหนึ่งใบขึ้นเลย
นั่นนะ มันแล้ว
เอาแท็กเราขึ้นเลย เอาตีเลยไป
บาทสองรี
ตอนนี้ ผ่านเทิร์น
โดร
เริ่มเมนไม่มีใช้ผ่านเทิร์น
อันนี้ไม่ใช่อ่ะมีเวทไหม
ไม่มีเวทเลย
โอ้ชาร์จ เอนโดโดรู
มาดิ
กันระเบิด กันไฟ บาร์ดี้คอ ชาร์จจุมา หาสิงหายนี่
โอเค
ไม่ตัดนะ
ไม่ตัดไม่ตัดมีเกตเดียว
จะเอาล่างดับเบิลก็แกไหนแกไรอยู่ล่างนี้นะ
อันนี้มีแผ่นปะ
ใช่ล่างนี้แจกเพนแล้วตีห้ามลดตีเดี่ยวห้ามลด แล้วแจกคีด้วย ตัดไหม
เอาเลยเอาเลย
จ่าย2กีดไปเลยสิง
พอพอพอ
รอยานีบ้านะเขาจะไม่ให้ผมว่าโอ้โฮลี่เมจิกไปแล้ว
ว่านะ
อะไรกัน
ตรงนี้มีอยู่3-4โซ่
โซบี
สวมใส่อ่ะ
เฟรมคอที่ทำอะไรไหมชาร์จ2ฮิว 2ชาร์จ2เกตฮิว2ซิงแชร์3,000ออบอร์ด
เอาเลย ชิงชิง
ในสวันโด
โอเค
จั่ว2ใช้ได้อยู่นี่ ไปเลยเฟรมออฟเมมโมรีสทิ้งอัศวินเวทมนต์1ใบจ่าย1เกตจั่ว3
อะไร โอเค จั่วจังยะ
ชุย แต่ถ้าเป็นมอนมันนี้ก็ไม่เวิร์กอะ เมื่อเห็นร่ายเวทไฟแชร์อีก3,000
โอเค
ทำอะไรไม่ได้แล้วแหละ บวกกับพันเอาบอร์ดแบรโต
สกิลเข้าแท็กเฟกเข้าโซนหนึ่งใบยิงหนึ่ง
มันไม่โดนเพนด้วย
ใช่
ไม่รับความเสียหายจากความสามารถยานะ
ใช่ไม่โดนยิงไงล่ะ
เก่งขนาดนั้นเยอะอดีกลางไปไม่ต้องรับพาวหรอกพลัง
กี่พันวะตีเข้าหมดเลยนะ
ตีเข้าหมดอะ
เอาไปโซนหนึ่งตอนนี้ตายได้
ชาร์จเลือดไป
ชาร์จอะไรจั่ว
ตีกลางตัวละเวฟไม่มีดับเบิลทั้งนั้นแหละ
เอาไป อีกใบหนึ่ง ชาร์จไลท์ จั่ว
ห้ามยกเลิกห้ามลดกลางไปอีก
ห้ามยกเลิกห้ามลดไป สองทีไหม
อีกทีนึง
อันนี้ห้ามยกเลิกห้ามลดใช่ไหม
อันนี้ยกเลิกได้ยกเลิกได้
ยกเลิกห้ามลดเหรอ
อันนี้ยกเลิกได้แต่ห้ามลดอย่างเดียว แต่มันกันนะ ยกเลิกไหมอ่ะ Fake Out อะไร
ไปเอา
อ๋อยา เขามี Fake Out อ่ะทำไม่ได้อ่ะ
เวทกลับ
ขอดูเวทไฟในหลุมก่อนเลย
จั่ว
ผ่าน
มาเลย
แล้วเลย
เอาก่อนผ่านไปนั่นนะ
อ๋อยาก่อนอ๋อ final โอเคโอเคโอเค
สองใบ
ผ่านแล้วบีโรด
บิลลอดบิลลอดบิลลอด
เรียบร้อย
ไม่เล่นแล้วเฉด
เฮ้ยของ
ได้แต่ละ
ไม่เล่นแล้วเจดไร้สาระโอเค
คือถ้ามันมามันก็ได้เล่นแต่ถ้ามันไม่มาก็ตาย
ได้ นั่นแหละ เลยต้องรอตัวเสิร์ชยังไงล่ะ
อย่างนี้นี่เอง อ่ะเข้าเถอะนะ
เชิญเชิญเชิญ
รอ ชัดรอ นายบันทำอะไรก็
มันไม่ได้กันระเบิดใช่ไหม
ไม่กัน
สวนก่อนเวทไฟ1ไฟ2ไฟ3ไฟ4ไฟ5ยิงฟรี2ใบ
ยิงสองใบ ไป โอเค อะไรก็ลืมรอไปเด้อ
3,000เอาบอร์ด ซีโรเอติด 100เวเดอร์แล้ว
3,000เอาบอ เออ
โคตรเท่เลย แค่เขาบีรอสผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรรอดแล้ว
ไหนอ่ะ เราของเวทบุกของเรา โดนนั่นไปแล้ว เอาแอคแท็กมา
เข้ามาแค่พี่ตัด
เอาเข้าโซใบหนึ่ง
เวฟหรือยิงเลือดผมก็ไม่รอดมีเพนไหมนะ
เนี่ยมีเพน
หายแล้ว
เข้าโซยิงหนึ่ง จะตีแล้วไป
เข้ามายิง 9,000
ตีเก้าตี12,000
โซกัน
เป็นสอง
โบะ
ดับเบิลไป โอเคผ่านแค่นั้นแหละ
งัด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 จั่ว
มันเหลือโซไปเดียว
ชาร์จเหลือโฮลี่
โฮลี่
โฮลี่ มันไม่โดนยิงไงดิ มีโซ่เหลือกี่ใบอะเอาย่า4เวฟพอดีนุ่น
เออ สลายแล้ว
เอาละ
มีของรถมาไม่ช่วย
ชาร์จ2หยิบเวทหยิบตัดเวทไหม
ไม่ เกตเดียว
โอเค
เอาลืมของรถ
มีไหมโอเคจะตีละ
เดี๋ยวโอเคแอคแท็ก
ยิงแล้ว
เอา
เฮ้ยเขายิงผม
มา
ตีช่องกลาง
ไปโซกาดไป
ช่องกลาง
ชาไลจัว อีกทีเหรอ
สี่เอาสี่ wave สี่ wave ก็ไม่เหลือโซพอดี
เออชาไลจัว
สี่ wave ก็อีกสองโซโอเคผ่านเดิน
ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเคเข้าเทิร์นรอ
เขาพีล้อใส่หน้าผม
เขาขึ้นล้อแล้วอะแล้วคุณอ่ะ
ขึ้นเหมือนกัน
ขึ้นเหมือนกัน
ชาดอ
ขึ้นเหมือนกันนี่
เอาวันนี้ที่ไป
อืม
เอาคนนี้ไป
อายะ
สวมฟรี
สวมพีกันเลย
สวมฟรีนี่มอนตามสนามรถตามเกต มี3ใบรถ3เกต ไล่นะทำอะไรปะ
บวกเดฟ6จัวหนึ่ง
อะไรนะเบอร์4ใบมันบอกว่าไงอ่ะ
เปิด4ใบเอา2ใบขึ้นมือ2ใบเข้าเกียร์อโกเนีย มันคืออโกรเนีย
อาโกร
ใช่แล้วอโกร
มันเป็นตัวอาโกรใช่ไหม
ใช่แล้วอโกรจริง
โรไม่เบา
ๆไม่น่าแล้วเหลือ2แล้วนี่คุณ มันยิง2ที
แอคแท็ก
ใช่1ขีด
นะ
1เลือดอ่ะผมตายพอดี
ตาย <laughs> ไม่เป็นไรถือว่าดีตายด้วยตัวเอง
ใช่
เดี๋ยวไปตายด้วยอย่างอื่นโอเคอ่ะประมาณนี้กัน1-1ถือว่าสนุกสนานนะครับให้ดูกันสนุกสนุกนะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
subscribe ช่องเอครับต้องเลยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ลาเพื่อน